คือเรารู้สึกเรารู้สึกเราก็ถามกันกับแม่นั่นแหละ ถามกันกับ แม่แล้วพอแม่ แม่บอกว่าจะให้พูดเองหรือให้กูพูดให้ คือว่าปรึกษาแม่ว่าแม่ นี่เราคิดถึงเขาอะนะ เราคิดถึงเขาอะเราทำไงดีเราเราจะบอกให้เขารู้ไหมหรือว่าเราแบบหรือว่าเราอดทนไว้ ว้าว วันนั้นที่ขอนะวันนั้นที่บอกไม่ได้บอกว่าขอเป็นแฟนนะ
อ๋อ
ใช่ แต่แค่บอกให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษนะ เรารู้สึกพิเศษกับเขานะ
แต่ซีนหวานๆของเราหลายคนเขาก็แบบไปคอมเมนต์ว่าแบบเออดูมีออร่านะแบบแต่จะได้ยินข่าวดีบ้างหรือเปล่าพี่โน่
ยังนะครับยังไม่ได้คุยกันเลยครับยังไม่ได้คิดเรื่องนี้กันเลยอย่างที่ผมบอกนะ
ยัง ค่ะ
ณิชาอายุยังน้อยครับแล้วก็ทั้งณิชาทั้งผมก็มีเป้าหมาย
ค่ะ
มีความฝันที่อยากจะทำให้มันสำเร็จ
ค่ะ
อย่างตัวผมถ้าเกิดว่า ผมคิดว่าถ้าผมแบบแต่งงานมีครอบครัวหรือว่ามีลูกอะไรเงี้ยเรื่องบางเรื่องผมคงจะไม่กล้าทำ ครับอืมใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ณิชาก็เคยไปเล่าในรายการหนึ่งว่าใน moment ที่พี่โน่ขอเลื่อนสถานะ ไปกับกับพี่ณิชาอ่ะแล้วก็เขาชาวเน็ตก็บอกว่าอุ้ยเป็นการขอเป็นแฟนกันโมเมนต์น่ารักน่ารักอ่ะพี่โน่
อือฮึ ครับ
อืม
ก็ เรารู้สึกว่ามัน ว่าเรื่องนี้ตอบยากเลยฮะ <laughs> ครับ เดี๋ยว
มันเป็น moment ยังไงที่เราถึงขอเขาเป็นแฟน
เออไม่ยังไง ใช่ในตอนนั้น
ก็
ใช่พี่ณิชาบอกว่า เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเบาๆเล็กๆน้อย
คือจริงๆก็มีคือเราก็ ก็ถามกัน คือเรารู้สึกเรารู้สึกเราก็ถามกันกับแม่นั่นแหละ
ๆอ่า
ถามกันกับ แม่แล้วพอแม่ แม่บอกว่าจะให้พูดเองหรือให้กูพูดให้
โอ้ยชอบแม่
<laughs> จะให้ขอให้ไหม
โอ้ยฉันแรง
ผมก็เลยคิดว่างั้นก็ผมพูดเอง <laughs> มันก็คงไม่ใช่ให้แม่พูดให้ครับผมก็มันก็เลยเกิดขึ้น
เออ
เอ๊ะวันนี้เรามาเพื่อนพึ่งพายามยาก
ไม่ว่าเป็นเพราะเราใช่ไหมเรา
นะครับ อะไรฮะ
หรือว่ายังไงหรือว่าเรายังไม่อยากแสดงออกชัดหรือว่ายังไง ถึง
ตัวผมไม่อยากรีบ
แม่พูดขนาดนั้นเลย
ผมไม่ไม่ คือ
หรือพี่โน่มองว่าการกระทำการกระทำสำคัญกว่าคำพูด
สำคัญกว่าเออ
ดูเรื่องพวกนี้คำถามเราแบบคมกันเนาะดูแบบดูแบบอยากรู้กันจริงๆอะนะ
ให้เราให้เราตอบให้เวให้เวให้เวเราตอบเองเออความรู้สึกมันมาแล้วหรือว่านอกจากแม่กดดันแล้ว
เออเราเป็นตัวแทนเออ
ไม่ไม่ใช่แม่กดดันครับคือว่าปรึกษาแม่ว่าแม่ นี่เราคิดถึงเขาอะนะ เราคิดถึงเขาอะเราทำไงดีเราเราจะบอกให้เขารู้ไหมหรือว่าเราแบบหรือว่าเราอดทนไว้
เออ
อ่า
ครับ
เราเลือกที่จะไม่
เออเราคราวเนี้ยพอแม่พูดประโยคนั้นน่ะเราก็เลยคิดว่าเออ เราพูดดีกว่า
ก็เลย บอกน้องเลย
ครับแต่นี่ก็ไอ้เรื่องนี้นานแล้วครับ
อืม
นานแล้วนานแล้วครับ
นานแล้วแต่เพิ่ง
เป็นเป็นปีแล้วใช่แต่มันมันเพิ่งมาออกรายการ
ก็เป็นแฟนกันมาเป็นปีแล้ว
วันนั้นที่ขอนะวันนั้นที่บอกไม่ได้บอกว่าขอเป็นแฟนนะ
อ๋อ
ใช่
เป็นไรคะ
ไม่บอกไง
เออ
เอาโอเค
อืม
นิดนึงพี่โน่
ไม่บอกเลยไม่ได้ใช้คำว่าแฟนอะไรเลยวันนั้น
อ่า
แต่แค่บอกให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษนะ
เออ
เรารู้สึกพิเศษกับเขานะ
ครอบคลุมแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> ซึ่งตอน
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะ step ต่อไปแล้วนี่ แฟนแล้ว
อะไร
แล้วคนพิเศษแล้ว
ใจเย็นๆเพื่อน
แต่จริงเนาะ
เพื่อนเพิ่งแต่งไป
อ่า
ครับ ถ้าเพื่อนมีลูกแสดงว่าเราต้องยิ่งทัวร์คอนเสิร์ตให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เพื่อนก็จะได้มีเงินเลี้ยงลูก
เออ เออ
ดังนั้นผมคิดว่ายังไม่ใช่เวลาของผม
อ่า
แล้วรอลูกเพื่อนเข้าปหนึ่งเลยเหรอไง
แล้วแต่เลยครับผมแต่ผมคิดว่าโอเคเดี๋ยวก็ยังคุยกับเพื่อนเลยว่าเฮ้ยเนี่ย โตแล้วนะแต่งงานแล้วแต่ละคนก็ หัวหน้าวงก็มีลูกแล้วหนึ่งคนไอ้มือกีตาร์อีกคนนึงก็เพิ่งแต่งไปอะไรเงี้ยก็คิดว่าโอเคเรายิ่งต้องทำงานให้หนักนะเพื่อครอบครัวของเราอะไรเงี้ยครับก็อยากจะดูแล สมาชิกในวงทุกๆคนน่ะ ให้ทุกคนช่วยกันเพื่อ ภรรยาเพื่อเมียเพื่อพ่อเพื่อแม่นะครับทุกคนก็ยังต้องสู้เพื่อครอบครัวอยู่ส่วนตัวผมเองก็
แต่ทั้งวงมันเหลือแต่เราเลยนะ
เออนักร้อง
ยัง
ยัง
มือกลองยังไม่ได้แต่ง
โอเค
ใช่ครับ
แต่ว่าเราอยากรั้งท้ายเลยใช่ไหมครับพี่โน่
ไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่ได้คิดว่ารั้งว่าจะรั้งท้าย
ไม่กี่แบบ
ขอแบบ ใช่ขอทำอะไรที่มันแบบ
อยากทำ
ตั้งแต่ทำ
ใช่ที่มันต้องใช้
อืม
แรงใช้ทุกอย่างที่มีก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีผมคิดว่าถ้าผมมีแฟนมีภรรยาผมหรือมีลูกเงี้ยผมก็คงจะ
ต้องรอ
เปลี่ยนโฟกัสผมไปไปที่ตรงนั้นเลยใช่ครับ
ต้องรอลุ้นกันเนาะ
ครับ
อดใจรอก่อน
ครับผมใจเย็นๆครับผม
ใจเย็น
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ